คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยว มื้อนั้นไปร้านเอเชียก็ซื้อเส้นมาผิด ได้เส้นหยังมาก็บ่รู้สิว่าเส้นขนมจีนก็บ่แม่น สิว่าเส้นก๋วยจั๊บก็บ่แม่น เส้นใหญ่คือเส้นก๋วยจั๊บนี่ล่ะ เป็นเส้นอบแห้งมาเนาะ ต้มบักโดนบักนานก็บ่เปื่อย จักเป็นเส้นหยังก็เลยบ่ได้เฮ็ด อั่น เอามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้อยากกินแรงอดบ่ได้ก็ใช้เป็น อั่น วุ้นเส้นแทนเอาจ้ะ ต้นหอมบ่มีก็ใส่หอมแขก แล้วก็ใส่ อั่น ผักชีหอมลงไปได้ผักชีหอมมากำหนึ่ง กระเทียมเจียวใส่ลงไปอันใดมันสิหอมอันใดมันสิแซ่บ น้ำซุปก็ต้มง่ายง่ายง่ายๆใส่ผงพะโล้แล้วก็ปรุงเครื่องด้วย อั่น ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่น้ำตาลบักพร้าวไปหน่อยหนึ่งซีกเดียวน้อยๆล่ะจ้ะ พอมีรสชาติ ส่ำนั้นก็พอปานนั้นก็หอมห่วยๆ ตุ๋นไปโดนโดนเนื้อจนเนื้อไก่เปื่อยพู้นล่ะจ้ะ เฮ็ดก็บ่เฮ็ดหลายเฮ็ดกะว่ากินเทื่อเดียวเบิดเนาะ กินคนละถ้วย นี่ล่ะชีวิตต่างแดนสิเฮ็ดหยังแต่ละอย่างก็บ่มีครบดอก แต่ว่าปานนั้นเพิ่นก็แซ่บเพิ่นก็มักว่าซั้น ยายจิ๋วเป็นคนมักกินเส้นเนาะก็เลยสิเฮ็ดเมนูเส้นนี่บ่อยแหน่จักหน่อย ผงพะโล้ซื้อมาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วพู้น ก็เบิดแล้วล่ะจ้ะนี่ก็ได้หม้อสุดท้ายแล้วล่ะนี่ สิได้ไปหาเบิ่งมาไว้อีกอยู่เฮ็ดกินง่ายอยู่ยามใดอยากกินก๋วยเตี๋ยว ใส่ผงพะโล้ง่ายง่ายเอาโลด เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เวลาสิกินก็บีบเลมอนลงไป แล้วยายจิ๋วก็สิใส่ผักชีหอมเพิ่ม ผักชีหอมนี่ยายจิ๋วซื้อมานั่นล้างแล้วก็ อั่น หั่นหั่นใส่ขวด ใส่ขวดแก้ว ยัดใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้โดนโดนจ้ะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วย อั่น หอมเจียวแหน่จักหน่อยจ้ะ น้ำซุปหอมห่วยห่วยคือกันล่ะจ้ะนี่ขนาดเครื่องบ่ครบเดะนี่ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินก๋วยเตี๋ยวนำยายจิ๋วจ้ะ ก็ปรุงให้คุณสามีเพิ่นก่อนจ้ะเพิ่นบ่รู้เนาะว่าสิปรุงจั่งใด ปรุงให้เพิ่นก่อน เอาซดเข้าไปจ้ะเฒ่า โอ๊ยฝรั่งบ้านนี้ใช้ตะเกียบเก่งเก่งจ้ะ นี่เป็นถ้วยที่สองแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ว่าแต่สิกินคนละถ้วย ขออีกแหน่เพิ่นว่า อุ้ยจั่งแม่นเลาคัก ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า